สวัสดีค่ะ โรคอันตรายโรคหนึ่งที่มาในฤดูฝนที่เกิดจากการมีน้ำท่วมขังนั่นก็คือโรคฉี่หนูนะคะ โรคฉี่หนูเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในปัสสาวะของสัตว์ที่เป็นพาหะโดยเฉพาะหนูค่ะ หรือสัตว์เลี้ยงจำพวกสุนัขสุกรโคกระบือนะคะ ที่เฮาเลี้ยงไว้เขาอาจจะติดเชื้อแต่บ่มีอาการเมื่อเขาถ่ายปัสสาวะออกมาก็สิถูกน้ำฝนชะล้างไหลลงสู่แหล่งน้ำร่องสวนไร่นานะคะ ชาวนาที่มีการเหยียบย่ำหรือว่าไปแช่ในน้ำเป็นระยะเวลาโดนเชื้อสิเข้าในแผล หรือว่าผิวหนังที่ถลอกหรือผิวหนังอ่อนนุ่มจากการแช่น้ำโดนๆนะคะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็อาจจะปนเปื้อนในน้ำหรืออาหารที่เราบริโภคเข้าไปนะคะ ระยะฟักตัวหลังจากได้รับเชื้อประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็สิเฮ็ดให้เกิดไข้สูงนะคะ หนาวสั่นปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะบริเวณน่องนะคะ หรืออาจจะมีตาแดงเลือดออกใต้ตาขาวได้ ส่วนอาการที่รุนแรงตามมาก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนเรื่องไตวายเฉียบ